ชุมชนชานเมืองตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงมีน้ำท่วมเนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำแต่วันนี้ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องไม่มีฝนตกเพิ่มเติมค่ะ หน้าคลองที่คลองหน้าเมืองพัฒนาการคูขวางก็ยังคงติดธงเหลืองเฝ้าระวังกันอยู่เพราะว่าระดับน้ำบริเวณคลองท่าดีสายน้ำหลักอำเภอลานสกาที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชและเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก่อนระบายออกทะเลอ่าวไทยยังมีปริมาณน้ำมากระดับน้ำสูงประมาณสี่เมตรครึ่งซึ่งจะกระทบต่อชุมชนลุ่มต่ำในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชโดยมีการติดตั้งเครื่องเดินและเดินเครื่องผลักดันน้ำทันทีหากว่าปริมาณน้ำมากขึ้นค่ะ ส่วนที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีทหารเรือใช้เรือตรวจการต่อสองหกหกก็ยังคงออกลาดตระเวนค้นหาร่างของนาย ฮยุนจินที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหางยาวล่มแผนการค้นหาเริ่มจากตะวันออกเฉียงเหนือไปยังตะวันตกเฉียงใต้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนายฮุนจินพร้อมทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติรวมสิบคนลูกเรือหางยาวอีกสามคนนั่งเรือหางยาวของร้านอาหารแห่งหนึ่งบนชายหาดริ้นเพื่อข้ามกลับไปยังที่พักในอ่าวหาดยวนหลังจากที่เรือออกจากฝั่งไปได้ประมาณห้าสิบเมตรค่ะก็มีคลื่นขนาดใหญ่ซัดเรือหางยาวล่มในทะเล เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและลูกเรือกลับขึ้นมาได้สิบสองคนแต่ว่านายฮุนจินคลื่นซัดร่างจมในทะเลและยังหาไม่พบจนถึงตอนนี้ค่ะ